อู้ สามครับหม่องนี้ ติดดีเด้อครับ พุ้นนะครับ ขาวๆ อยู่ข้างหน้าก็มีอีกครับพุ้นน่ะ สองเลยครับหม่องนี้ ป๊าด โอ้ อย่างใหญ่ครับนี่ สองเลยครับนี่ ปลาตองหมดเลยครับ พุ้น โอ้ พี้ครับ แต้มหนึ่ง สองแต้มตัวครับ สามครับ โอ้ พุ้นครับ ดิ้นอยู่ข้างหน้าสองครับพุ้นน่ะ สวัสดีครับพี่น้อง พ้อกับคนบ้านโคกคือเก่าครับ พาพี่น้องมายามดางครับเช้านี้ โอ้ย สวยแล้วครับ บ่แม่นเช้าดอก นี่แหละครับ หมายเลาะห้วยเลาะป่าพี้ละครับ สี่มัดครับมื้อนี้ อยู่นี่สามมัดครับ พุ้นมัดหนึ่งอยู่พุ้นครับ พุ้น ป้อมลงหมายนี่ หมายเด็ดเฮานี่ หมายหม่องใส่เบ็ดเผือกเบ็ดลาวเฮานี่ สามมัดครับอยู่นี่ มาสวยครับมื้อนี้ โอ้ย ลืมมาเขาครับมื้อเช้า สวยมาเขาทางเขานั่น ช่วยจิหนึ่งเขาจึงลงมาเนาะครับ ลืมมาเขานี่ครับ โอ้ย ไปครับ ไปเบิ่งไปลุ้นดางเฮาสิหมานบ่เช้านี่ มาฮอดแล้วครับ ทรงคืออยู่เด้ครับ พุ้นเห็นขาวๆ อยู่พุ้น มัดนี้เป็น 10 เซนครับนี่ อุ้ย ถืกคักกูดีครับ พุ้นน่ะ สามครับ หม่องหั้น โอ้ หมายนี่เด็ดครับ หมายนี่ มาฮื้อมาเฮ็ดคลองตื้มอีกมื้อวานนี่ครับ อู้ สามครับหม่องนี้ ติดดีเด้อครับ พุ้นนะครับ ขาวๆ อยู่ข้างหน้าก็มีอีกครับพุ้นน่ะ โอ้ มีแต่ปลาตองครับ หมายนี่ สามครับหม่องนี้ โอ้ คัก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  เรียบร้อยครับ พุ้นครับ อยู่ข้างหน้าพุ้น โอ้ คักๆ หมายนี่แหม บ่มีผู้บ่ใส่จักเทื่อครับหม่องนี้ ผู้ใดก็ค้านถางเนาะครับ มันหก เรียบร้อยครับ ไปครับ ไปเอาอยู่ข้างหน้านี่ เรียบร้อยครับ พุ้นนะครับ เห็นขาวๆ อีกอยู่พุ้น สางดางหม่องนี้ก่อนครับ บาดเจ็บกูยังสิกุ้งง่าย โอ้ แต้มนี่ใหญ่เด้อครับนี่ ปลาตองไก่ครับนี่ โอ้ มีแต่ปลาตองครับ หมายนี่ เรียบร้อยครับ นี่ครับ แต้มหนึ่งปลาตองอีกแล้วครับ มาอีกแล้วครับ เห็นขาวๆ อยู่นี่ ปลาตองอีกแล้วครับ อ๋อ ใกล้หลุดแล้ว ใกล้หลุดแล้ว อุ้ย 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 เบิดแล้วครับ 10 เซน เฮาฮอดหลักนี่แหละครับนี่ ไปครับ ไปเบิ่ง 9 เซนครับ บาดนี้ มาแล้วครับ เห็นขาวๆ อยู่ข้างหน้านี่ ปลากระมังครับ คลองนี่แหละครับ ถืกดี เกียร์ก้อน มาอีกแล้วครับ ดิ้นอยู่ข้างหน้านี่ ปลาตองอีกแล้วครับ เรียบร้อยครับ ไปครับ พุ้นครับ แต้มหนึ่งอยู่ข้างหน้า เห็นขาวๆ อยู่พุ้น ปลาตองอยู่แล้วครับนี่ โอ้ พุ้นครับ แต้มหนึ่งของอยู่ป่าหญ้าพุ้นครับ โอ้ ไก่หลุดแล้ว ไปครับ เห็นขาวๆ อยู่พุ้น อยู่ข้างหน้าพุ้นครับ พุ้น โอ้ย เฮือกก็บ่ไปครับ โอ้ สองครับ สอง มีแต่ปลาตองครับเช้านี้แม่ โอ้ย สองเลยครับหม่องนี้ ปลาตองหลายครับ หมายนี้ สะพอมาใส่เบ็ดเปลือก ถืกแต่ปลาตองเนี่ยครับ เรียบร้อยครับ ไปครับ ยังปลาแข่อีกแล้วครับนี่ โอ้ พุ้นล่ะครับ เอาไปถิ่มจังโคก ผมบ่ปล่อยไว้ดอกครับ ปลาแข่ ปลาอื่นบ่แพ้ คันมีปลาแข่ อู้ พุ้นครับ ดิ้นอยู่ข้างหน้า ใหญ่ครับนั่น ใหญ่ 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 อู้ อู้ ตะเพียนใหญ่ครับ ป๊าด อู้ ป๊าด โอ้ อย่างใหญ่ครับนี่ มาเข้ายังไง เข้าตั้งหัวครับนี่ พันเกี่ยวเฉพาะเพิ่นอยู่ ป๊าด ใหญ่ดีครับเพีย เสโลตั้งเพิ่นออก โอ้ เป็นโลพุ้นเด้ครับ โลกว่าพุ้นเด้นี่ ซุบเข้าตั้งหัวครับนี่ ซุบเข้าแล้วเพิ่นสิพันเกี่ยวเอาดางเนาะครับ เรียบร้อยครับ อุ้ย พุ้นครับ ดิ้นอยู่ข้างหน้าพุ้น อู้ สองเลยครับ เอาเฮือก็บ่ไปบาดนี้ สองเลยครับนี่ ปลาตองเบิดเลยครับ พุ้น พุ้นครับ แต้มหนึ่งอีกอยู่ข้างหน้า เอาสองแต้มขึ้นครับ โอ้ โอ้ เรียบร้อยครับ เอ้ย ปากคมๆ ดีครับ แข้วคมๆ ดีครับ ปลาตอง เรียบร้อยครับ ไปครับ ไปเอาแต้มอยู่ข้างหน้านี่ เรียบร้อยครับ พุ้นครับ พี่รอหลักอีกแต้มหนึ่งใกล้เบิดแล้วครับ นี่ฮอดหลักนี่แล้วครับ โอ้ ติดดีเด้อครับ เจ้านี่ก็ได้ ยังมีแตะปลาตองครับ เรียบร้อยครับ ไปครับ ไปเบิ่ง 7 เซนครับ นี่อยู่ต่อกันนี่ 8 เซนพู้นกลางไปพุ้น วิวผู้เดียวพุ้นครับ มาเบิ่ง 7 เซนต่อครับ จั่งใด 7 เซน โอ้ พุ้นครับ ตะเพียนครับนี่ โอ้ รุ่น 8 เซน 9 เซนพุ้นเด้ครับ จุบเข้าตรงหัว เรียบร้อยครับ พุ่นครับ แต้มหนึ่งขาวๆ อยู่รอหลักพุ่นครับ บ่ค่อยถืกครับ 7 เซน ตะเพียนอีกแล้วครับนี่ พ้นยากแต่ละหัน 4 เซน 5 เซน 6 เซน 7 เซนนี่บ่ค่อยถืกครับ 8 เซน 9 เซน 10 เซนนี่ถืกดี ต่ำลงไปกว่านั้นก็ 3 เซน 5 เนาะครับ ถืกดี 3 เซน 5 3 เซน 2 เซน 5 ใกล้เบิดแล้วครับ ผูกไว้กกไม้นี่แหละครับ พุ่มไม้นี่ บ่ค่อยถืกครับ 7 เซน โอ้ พี้ครับ แต้มหนึ่ง สองแต้มเป็นตัวครับ สามครับ โอ้ มาถืกอยู่รอพี้ รอสิเบิดพี้ครับ ปลากระมังครับ แต้มปลาตะเพียนครับ อยู่ข้างหน้านี่ แต้มนี่ปลาตองครับนี่ เบิดแล้วครับ ฮอดพุ่มนี่ล่ะ ไปครับ ไปเบิ่ง 8 เซนครับบาดนี้ มาฮอดแล้วครับ 8 เซนครับนี่ มาลุ้น 8 เซนต่อครับบาดนี้ โอ้ พุ้นครับ บ่อนอยู่ข้างหน้าพุ้น มีแต่หัวแต่หั้น ตะเพียนครับนี่ นี่ครับ แต้มหนึ่งเห็นขาวๆ อยู่นี่ ตะเพียนอีกแล้วครับนี่ โอ้ พี้ครับ แต้มหนึ่ง อยู่เลิกๆ พี้ปลาตองครับบาดนี้ โอ้ หมายนี่ก็ถืกดีที่ครับ พุ้นครับ แต้มหนึ่งเห็นขาวๆ อยู่ข้างหน้าพุ้น ปลาตองครับ โอ้ คือพันคักแท้นี่ เรียบร้อยครับ โอ้ พุ้นครับ แต้มหนึ่งเห็นขาวๆ อยู่พุ้น เกียบกายครับนี่ ตุยแล้วครับแต้มนี่ โอ้ พุ้นครับ ดิ้นอยู่ข้างหน้าสองครับพุ้นนะ ปลาตองกับปลาตะเพียนครับ พุ้นดิ้นอยู่ข้างหน้าต่อไปพุ้นก็มีอีกครับพุ้น โอ้ ติดดีอยู่ครับ 8 เซนมือก็ได้ เรียบร้อยครับ ไปครับ ดิ้นอยู่ข้างหน้าพุ้นครับพุ้น โอ้ พี้ครับ แต้มหนึ่งตะเพียนครับนี่ โอ้ หมายนี่ปลาตะเพียนหลายครับ ไปครับ ไปเอาดิ้นอยู่ข้างหน้านี่ สองครับนี่ พี้ครับ ปลาตองแต้มหนึ่ง ข้างหน้าอยู่ข้างหน้าปลาตะเพียนครับ โอ้ย เรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับ ไปครับ ใกล้เบิดแล้ว เบิดแล้วครับ ฮอดหลักนี่ละ ถืกดีอยู่ครับ 8 เซนก็ได้ ไปครับ ไปสรุปผลงานครับบาดนี้ เอามาสรุปผลงานครับพี่น้อง มื้อนี้ดางสี่มัดเนาะครับ 7 เซน 8 เซน 9 เซน 10 เซนครับมื้อนี้ โอ้ย สุดยอดคือเก่าครับ มื้อนี้ก็ได้ ถืกคักอีหลีครับ อุ้ย คัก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  มันหมานครับ มื้อนี้ก็ได้ มันถืกคักอยู่ 8 เซน 9 เซน 10 เซนนี่แหละครับ ถืกคักอยู่ 7 เซนนี่บ่ค่อยถืกครับ มื้อนี้ ไคอยู่ครับ หมานอยู่ครับ มื้อนี้ หมายเก่าหม่องเก่าพุ้นล่ะครับ เลาะห้วยเลาะป่า หมายหม่องใส่เบ็ดเผือกเบ็ดลาว เฮาแต่น้ำขึ้นพุ้นล่ะครับ ป้อมลงนี่สามมัดครับ พู้นมัดหนึ่งไปใส่ 8 เซนอยู่ผู้เดียวพุ้นครับ หม่องพุ้นก็ถืกดีครับ หม่องพุ้นก็ได้ ไคอยู่ หมานอยู่ เอาคลิปนี้ไว้ส่ำนี้เนาะครับพี่น้อง จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดติดตามนี่เด้อครับ ซอยเบิ่งซอยลุ้นซอยเชียร์เนี่ย พ้อกันใหม่คลิปหน้าพุ้นล่ะครับ อยู่ดีมีแฮง สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยทุกท่านครับ สวัสดีครับ โอ้ย คักคักคัก มื้อนี้สุดยอดเลยครับ ไปครับ ขึ้นเมือครับบาดนี้ โอ้ย สวยโล สวยสิแล้ว